เออเออไปดูกำแพง
นี่นะคะน้องเอวา
โอเคเข้าบ้าน
โกงทำอะไรน่ะ
ทุกคนตอนนี้มีหมามีแมวที่แบบกลัวเสียงประทัดนะต้อง
<laughs>
ต้องเอาหมาเข้า
ใช่หมาเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคน
เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมันช็อก
นี่เอวาเล่นพูกับลุงเจสซี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันช็อกนะทุกคน
นี่นะคะ ทุกคนนะคะ บ้านเราจุดพลุกันแล้วนะคะ ทุกคน
ใช่ พูมาคือยกร้านมาค่ะ
ยกร้านมาเลยนะคะ
นี่เราเล่นไปเยอะแล้วนะยังเหลือเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เราเราเล่นไปรอบนึงแล้วนะคะ
เออ
เยอะมาก
ก็คือยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน
เออยังเหลือเยอะมาก
อันนี้ถ้าเหลือไว้นี่เก็บไว้ปีใหม่ได้
คือ
ใช
ไหมอ่ะ
คือ
่
คือความความที่แบบว่าปีที่แล้วเราซื้อมาน้อยนะคะ ปีนี้เราเลย
ปีนี้เลย
จัดเต็ม
ซื้อมาจัดเต็มมากเลยค่ะทุกคน
มาอีกแล้วใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเราลอยกระทงกันแล้ว
ลอยไป
นี่
เรา
แล้วลอยไป
ลอย
ลอยกระทงกัน
แล้ว
ไปแล้ว
แล้วค่ะ
ลอยกระทงเรากระทงเราหายไปไหนแล้วไม่รู้
คือเราลอยกระทงเสร็จอะเราเราลอยกระทงเสร็จเราจุดพลุเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเตรียมไปเดินงานวัดกันค่ะ
อ่าใช่แต่เราต้องกินก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่
ก่อนไปเราต้องเราต้องตุนท้องไว้ก่อน
เหมือนกดมันย้อนอะจุก
นี่ยังเหลือตรงนี้อีกสองแท่งนะ
กงเดินออก
หมดแล้วอันนี้หมดแล้วค่ะ
อืม
ค่ะโค้งโค้งระวัง ค่ะ อ้าวไม่ติด ไม่ติด
นี่นะคะกงอยู่จังหวัดปทุมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทำโอ่งค่อยถ่ายก็ได้เปิดได้เปิดดูได้
ค่ะ
อ๋อมันมีอันนึงที่มันเป็นไฟอ่ะมันเป็นสีใช่ไหมกับเป็นโอ่งเดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนท้ายเราค่อยบ๊ายบายก็ได้ตอนนี้ไลฟ์สด
ใช่ใช่ ใช่
TikTok ก่อน
ไลฟ์โตไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
เปิดเปิดเพลงได้
สวัสดีครับ ตอนนี้คือลอยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็
ไปไปจุดค่ะ
เปิดได้เปิดได้
ไปจุดค่ะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
นี่
เปิดได้เปิดได้ เปิดได้เลยเปิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นโอ่งหรือเป็น
เอวาเอวาอยู่
ไอ้สีสีเพิ่งค่อยถ่ายกล้อง
สกายเลอร์ครับ เลือกเสร็จแล้ว
อันนี้ติ๊กตอตอมันไม่เป็นไร
อ่า
เป็นโอ่งแล้ว
ตอตอไม่เป็นไร
เลือก
ฮะ
เป็นโอ่งแล้ว
กงอย่าเพิ่งทำโอ่งเพราะโอ่งเพิ่งกะว่าจะทำทีเดียวติดกันเลยสามอันตึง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 อ๋ออันนั้นโอ่งพี่เติ้งไม่เป็นไร โอ่งพี่ยังเหลือสามป่ะเออใช่ใช่เหลือสาม วู้
<laughs>
จานบิน
กงกงดูจะสนุกกว่าหลานนะ
นั่นน่ะดิรู้สึกผู้ชายเขาจะสนุกกันนะแล้วดูผู้หญิงดิทำอะไรกันคะ
ใช่ นั่งนั่งจ้องกันอยู่อย่างงี้ค่ะ
นั่งมอง
นั่งมองกันอยู่ไกล
เสียดายไอโฟนไม่ได้มาด้วย
ๆลอยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อ เลยรีบลอย
วัดอะไรดีพี่ฝ้าย
ถ้าแถวตรงแถวนี้ก็มีวัดสุราษฎร์วัด
อืม
ไม่แน่ใจว่าวัด
เดี๋ยวเราลงอีกทีหนึ่ง
วัดฝั่งนี้มีหรือเปล่างาน แต่วัดสุราษฎร์มีงาน
อืม เราเราลงไปสุราษฎร์เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่สุราษฎร์รังสรรค์
ถ้าเราลงไป
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าเราลงไปสุราษฎร์นี่น่าจะหมดแล้วอ่ะ
ฮ่า
น่าจะหมด เขาเรียกอะไรนะ อ่าหมดวันพอดี
อ๋อ อันนี้อันนี้คือเราเราเราพี่เติ้งพี่เติ้งเขาไปหาซื้อมาค่ะ นี่ค่ะ
พี่เจิ้งรู้แหล่ง
พี่เติ้งรู้แหล่งเขาก็เลยไปซื้อมา
พี่ฟ้าพี่ไอซ์ไปไหนครับน่าจะไปอยุธยามาที่ได้ยินมา
นี่
ใช่ ต้องตาม ลองไปตามตอตอดูนะ เขาน่าจะไปเที่ยวอยุธยากันนะทุกคน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยอดอ่ะ
ทำไมหรอทำไมดูไม่ทัน
โยนแล้วลงน้ำไง
เขาจุดแล้วโยนลงน้ำ
แล้วมันแล้วมันปื้ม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 เหรอ
ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ในน้ำ
อุ้ยดูไม่ทันอ่ะสกายเลอร์ไปไหนสกายเลอร์ อยู่ตรงนี้ครับ
กำลังเลือกของอยู่ครับแม่
มาเร็ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วจ่ายตังค์ด้วยนะคะ เลือกเสร็จแล้วจำด้วยนะป่ะ
สกายเลอร์ครับจ่ายตังค์ด้วยนะ
อ่าไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกด
นี่นะคะ
มือถือแบบนี้
วู้
โอ้โห
ทุกคนอุ้ยถ่ายไม่ทันอ่ะ daddy เลิศ
เห็นไหมคะทุกคน
เลิศ
เมื่อกี้ไลฟ์
ว้าวสวย
เมื่อกี้ไลฟ์อยู่ TikTok ค่ะ
จานบินจานบิน
ว้าวอันนี้สวยอ่ะพี่ตั้ง
อ้าวดู
เฮ้ยป้าระวัง
เฮ้ยปลาระวังหัวอ๋ออันนี้ที่พี่ซื้อมานี่
เปล่าผมซื้อมา
เอาหนูซื้อเหรอ
นี่นี่
อันนี้มันชื่ออะไรอ่ะ
พึ่งพึ่ง
พึ่ง
พึ่งเหรอ
เอ
พึ่งพึ่ง
เออเออพี่ไม่ได้ซื้อพึ่ง
๊ะจะบิน
พี่ไม่ได้ซื้อพึ่ง
โอ
อู้
้
สูงมาก
เสียวเสียว
เสียวลงหัว
เสียวลงหัวไม่ใช่อะไร
กองกองกองถอยหน่อยก็ดีนะ
คือกงอะ
ผมไม่ไม่กลัวอะไรเลย
เอมาขอเพลงหน่อยเร็ว
TikTok TikTok ตามที่ช่องไหนแม่พี่แม่เพิ่งไลฟ์อยู่ช่องไหน
อยู่อยู่เบียร์หน้าทิเก็ตขับ
เบียร์หน้าซีเคร็ตคลับค่ะ ตอกตอกกันนะคะไปตามได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใจส้มค่ะ
ใจส้มค่ะใจส้มผมสำหรับใจ
ใจส้มเพียนี่นี่
ส้มนะคะ
นี่ค่ะ ปีนี้พี่ฝันคนสุดท้ายอีกแล้วค่ะทุกคน
โอเค
<laughs> ไม่มีคู่
ฝันสวย
ห้า
สี
ไม่เอาไม่ดูเลยไม่
ไอติมไอติมไอติม
สอง
ดูเลย
ไอติมไอติม
ไอติม
ว้าย
โอ้
อุ้ย
เริ่มรู้สึกกลัว
ทุกคนถ้ามีหมานี่ต้องเก็บหมาเลยนะ
เก็บตัวเองเข้าบ้านดีกว่าตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
เก็บตัวเองด้วย เก็บทั้งคนเก็บทั้งหมา พี่บีเข้าบ้านแล้วพี่บีกลัว
ใช่
กงระวังนะกง
เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้ได้แน่นอนอันนี้ได้แล้ว
กงไม่มีความกลัวเลยอะ
อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แน่
กงกงไม่ไม่ผิดด้านแน่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะเอาไปจุดอันนู้น
เฮ้ยจะโอ่ง
เอ้ยเอากล้องพี่มาเร็วกล้องพี่มา กงเดี๋ยว อยากได้แบบสามอันทีเดียวเลยได้ไหมอะ
มือสั่นว่ะ
กงอย่าเพิ่ง
กล่องไปวางไว้ตรงริมริมน้ำได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โห
ถ้าไม่งั้นกระเบื้องนะพี่พึ่ง
เออจริงด้วย
ติดใจติดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กล่องเอาเราไปวางไว้ตรงทางไอ้ด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยป๋าเอาแล้วป๋าเอาแล้ว
น่ะข้างล่าง
ป๋าเดี๋ยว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 ป๋าป๋าเดี๋ยวก่อน I want อององ to be out there three of them
สี่อันเลย
and
ไม่มีขายค่ะ
I I will do bye bye YouTube
แต่พอดีว่าพี่ เติ้งเขา
เออเออ
รู้เขาเขา
เออใช่
ยังอย่าเพิ่ง
รู้จัก พี่ค่ะ
ไปเรียกพี่บีมาหน่อยลูกเรียกพี่บีมาหน่อยเพราะว่าจะปิดคลิปแล้ว
เขารู้จักพี่เขาก็เลย ได้หาได้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
อุ้ยแต่เราจุดพร้อมกันไม่ได้ อยู่ดีอ่ะ
Wait, but
ทำไมอ่ะ
มันมันมีไฟแช็กแค่อัน เดียว
we only have one, and I can't light three at the same time.
เทียนได้ไหม
เออมีเทียนไหมมีเทียนไหมเทียน
ใส่เทียนเอาเทียนมาเอาเทียนมา
ทูบก็ได้เอาทูบมาทูบทูบสามอันอะ
เรียกพี่บีมาด้วยลูก อ่า we want to do three because beautiful and then say bye bye yeah yeah
Uh, I'm just saying, how how are we gonna?
we gonna get a candle get a candle
วางข้างล่างไหม
เออบางว่าง candle หน่อย candle หน่อย
นั่นวางตรงนั้นอีกเลยวางข้างล่างข้างล่าง
Daddy I don't want it right here because it's gonna damage my brick maybe down there or not
You know,
or you think that's okay
well, it's in the water, but yeah.
Is that okay
Okay.
Yeah.
เอวาอยู่นี่ค่ะ อยู่กับยายดา
พี่บีมายัง พี่บีเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วค่ะ
นี่นะคะบอกเลยว่ามีนี่ค่ะ ตั้งเป็นร้านแล้วค่ะ นี่เราเล่นกันไปหลายรอบมากเลย
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน
พี่เบียนาเบียนามาค่ะ
จะไปดูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คลิปเต็มที่
ใช
แอ่ปแดงนะทุกคนโกงอย่าเพิ่งกงรอกันดีรอพี่ฝันก่อน
เติ้งเติ้งเอาวันนั้นลงไปวางข้างล่างข้างล่าง
ทดลอง
โอ่งอะ
พี่บีลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไอ้นี่
ไปเอาอะไรนะเอากล้องเหรอ
ไปเอาเทียนจ้ะไปเอาเทียน
เอาเทียนมาทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราจะจุดโอ่งทีเดียวสามอันเลยกงแล้วเราจะปิดคลิปแล้ว
โกงอย่าพึ่งนะ
เอาเอาแล้ว นะ
Daddy don't don't shoot shoot yet
ใช่ไหมแล้วป้า
โก
เออเดี๋ยวนี้อยู่ตรง
เดี๋ยวมันกระเด็น
ง
นั้นนะอย่าจุดนะ
เดี๋ยวมันกระเด็น
กงอย่าพึ่ง
อ่ะพี่บี
ต้องเอาลงไปข้างล่างเพราะเดี๋ยวมันนี่นี่ไหม้กระเบื้อง
อืม อืมใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปถ่ายหนูไปยืนกันในโลกเดี๋ยว พี่ถ่ายให้
I don't know how we're gonna light all three at the same time.
ไปพี่ฝันบิ
โอเค พร้อมยัง
นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะจบเอวาโตแล้วเหรอครับ
So you have candles?
ใช่ค่ะสามขวบแล้วค่ะ
โอเคเอาเทียนเอาเทียน
อยู่นี่
ไม่ไม่ผมใช้มือยาวดีกว่า
น้องเอวานั่งอยู่กับคุณยาย
เทียนกลัว
เราอยู่กันตรงนี้นะคะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึงลูกเอวาไปดูไปดูน้ำตกน้ำตกพลุ
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนแล้วค่อยเปิดไปดูไปดูไปดู ไปดูน้ำตกกับพี่บีไปคู่กับพี่บีเลยก็
เร็วๆไปก่อน เรายังไม่เล่นมือถือตอนนี้
ไปที่
Yes, actually, sparklers might be better.
ว่า
They're they're
แม่เอาเก็บมาถือ
hotter.
ฮะ
Sparklers might be better to light it.
อ่า yeah you have it.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, let's get some sparklers.
Wait, sparkle is not good though. Oh, because you short, right?
But, but they're longer and it's hotter.
ต้องจุด สี่คนสี่คนพร้อมกัน
ยายมานี่ว่าไม่ว่าจะ
อ๋อโอเค
ประมาณสี่ได้
Yeah.
นั่งก็นั่งไป
สี่คนมีใครบ้าง
พี่ฝัน หน่วยกล้าตาย
พี่ฝัน พี่บีสกายเลอร์
แล้วก็ ฟ้าฟ้าจะจุด
อ๋อ ป๋า
ฟ้าถือรอ
ยังถือไว้รอ
อ๋อเหรอโอเค right ready
ผู้ผู้อาวุโส
go four people
รู้สึกว่าจะคุยยากกว่าเพื่อน
พี่พี่ควรจะไปข้างบนไหมวะหรือพี่
ใครข้างบน
ใช่ใช่พี่พึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะไม่นี่
มันจะสวยกว่าไหม
เดี๋ยวมันจะไม่เห็น
นี่ครบคนแล้วครบคนแล้วสกายเลอร์บีพี่เติ้ง
มามาเดี๋ยวไฟถ่ายพี่ไฟถ่าย
โก
เดี๋ยวทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ฝ้ายขอ
เอาเข้าบ้านเลยวิ่งเข้าบ้านไปเลย
อ่า Are you ready?
ปรับ พี่ฝันพี่ฝันหลบค่ะหลบหลบ
Are you ready?
รองเท้านี่
หลบนะคะ ทุกคนมายืนมอง ยืนมอง
นะเทียนมา
ฉันมีอยู่สี่อัน
เทียนมาเทียนมาสี่อัน
นี่นะคะ ทุกคน
ไม่เอา
ไปหมดแล้วอ่ะ
ไหนอยู่ไหนเทียนอ่ะ
เทียนนะ
ยังพี่เจสซี่ป่ะ
Okay. เอฟซีเทียนอยู่ไหน Why don't, why don't everybody, let's, let's get the adults to, to light this.
โอ เค
And you, they're bright.
พร้อมไหม
You guys stand like way over there.
Sure.
อืม ไป
Well,
Okay.
we gonna do the end clip.
ของใครก็ของใคร
ใคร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 
ของพี่พึ่ง
อ๋อ
พี่ฝันไง
อันนี้ลายลายลายช็อปลาย แอปแดงอันนี้ติ๊กตอกตอก
Four people in the same time.
อ๋อ
Four people in the same time. So that way it boom and then
เอาเทียนมา What, everybody stand there and let the adults behind there light it.
yeah, who who gonna be in there? พี่เติ้ง
Um, I'll, down, me,
ป๋าพี่ฝัน
then fun.
พี่เพิ่งไปจุดในพร้อมกันนะพอมันฟู่มันไฟมันเยอะมากเลยจะเข้าไปจุดอีกไม่ได้แล้ว
โอเค
ต้องให้ติดพร้อมกัน
I want everybody forward.
we have to we have to like do in the same time
พอจุด เสร็จแล้วต้องออก
อันนี้กำลังวางแผนกันอยู่
exactly, otherwise we can't.
ค่ะ
ได้ไม่ได้ก็ปล่อย
ทุกคนกำลังวางแผนอยู่ค่ะ เพราะว่าเราจะจุดพร้อมกัน
กงต้อง
พี่ฝันพี่ฝัน
กงเวลากงจุดอ่ะ
นี่ของของอยู่ระยะห่างของอยู่ระห่าง
ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
กงจะกงจะไหวจริงเหรอ
เป็นกำลังใจให้เขาด้วยค่ะ
เอาของอยู่ห่างไม่ได้เข้าไปใกล้
เออ งั้นงั้นเอาใครไปอีกคนนึงพี่บีไหวไหม
เอาแค่สามอันเดียวไหม
ได้ได้
มันมีกี่อันมีกี่อัน
สี่
สี่อัน
สามอันก็พอแล้วสามอันก็พอแล้ว
เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่มันเยอะเยอะเกินไป
เยอะกันไปโอเค
มันบานมันบาน
อ่ะงั้นพี่ออมพี่บีหลบพี่บีหลบ
เอาเอาเอาสามอัน
แต่ที่
เธอเอาออกมาก่อนเธอเอาอันเล็กออกมา
พี่บีพูดดิเดี๋ยวเราจะ
แล้วจุดทีเดียวเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะโอ่งปะ
โอ่ง
เดี๋ยวเราจะจุดโอ่ง
ไปก่อน
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เอาจุดอันนี้ก่อน Hold on.
เดี๋ยวเราจะจุดโอ่งแล้วนะคะ
โอเค
หน่วยกล้าตายของเราค่ะ
เราประชุมกันอยู่
หน่วยกล้าตาย
เขากำลังประชุมเพลิง ประชุมจุดจุดไอ้นี่ไม่ใช่ มันเหมือนอะไรอะไรว่าจุดคบเพลิง
อันไหนอะไหนก็ได้นะ
สองสาม
แล้วขึ้นมาเร็วเร็วเร็วเติ้ล
โอ้ทุกคนดูดูนะคะ
หน้ามาหน่อยแล้ว
นี่เห็นไหมทุกคนสวยมากอ่าเราเล่นเหลืออีกอันหนึงเหลืออีกอันหนึงค่ะอ่าใครก็ได้แคปหน้าจอให้หน่อยแล้ว นี่โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้
Oh my god อันนี้โอ่งนะ
นี่แค่โอ่งนะคะ โอ่งเล่นโอ่งนะคะเรา
จะไม่หยุดเลยอันนึงพี่เหรอ
หมดแล้วหมดแล้วมันจุดเองมันจุดเอง
อ้าวเหรอ
ติดเองใช่
Number four lit
เพราะมันโดนไฟไงเพื่อน
โอเค เดี๋ยวเรา bye bye ดีกว่าเนาะ
โอเค
อ่า
มันโดนไฟไง
มาด้วยครับ
ไปแล้วครับ
สวยมากค่ะ ทุกคน
สวยมากเลยนะ
โอเค
อืม
ไปเราปิดคลิปโอเคพร้อมนะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ฝนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
เรียนสกับค่ะ
สุขสันต์วันลอยกระทง.